พี่ครับสอนเล่น Zuka ให้ผมหน่อยครับ Zuka เหรอเดี๋ยวนะทำไมชื่อเองแปลกๆจัง <laughs> จริงดิโอเคคลิปนี้จะมาสอนเล่นน้องแพนด้านะครับหรือว่าเจ้า Zuka ของเรานะครับย่ำกระหม่อมนะครับว่าสกิล passive ติดตัวแล้วก็วิธีการคอมโบต่างๆของเจ้าน้อง Zuka หรือว่าเจ้าย่ำกระหม่อมของเรานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกหมดเปลือกเลยนะครับผม โอเคครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าแพนด้าคุงนะครับหรือว่าเจ้าย่ำกระหม่อมของเรานะครับว่าการใช้สกิลนะครับและ passive ของเจ้าย่ำกระหม่อมนะครับจะเป็นยังไงครับก่อนอื่นนะครับผมจะเริ่มจากสกิลหนึ่งก่อนเลยนะครับผมแพนด้านะครับจะทำการโจมตีศัตรูนะครับไปยังทิศทางที่ตัวเองกำหนดไว้นะครับผมซึ่งสกิลหนึ่งของแพนด้านะครับสามารถใช้ได้สองครั้งนะครับผมซึ่งครั้งที่สองของเรานะครับเราต้องใช้ภายในระยะเวลาห้าวินาทีนะครับถึงจะใช้ครั้งที่สองได้นะครับแต่ถ้าเกินนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมครั้งที่สองของแพนด้านะครับจะทำการตีศัตรูนะครับแรงขึ้นนะครับแล้วก็ไกลขึ้นด้วยนะครับต่อไปเราก็มาทำความรู้จักกับสกิลติดตัวหรือว่า passive ของเจ้าแพนด้าคุงนะครับการโจมตีปกติหรือว่าการใช้สกิลทุกสกิลของแพนด้านะครับจะทำให้เขานะครับได้รับพลังฉีนะครับในระหว่างนั้นนะครับเขาจะได้รับ stack ห้า stack ขึ้นมานะครับถ้าเขาเก็บ stack ครบเมื่อไหร่นะครับเขาก็จะสามารถฟื้นฟูเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมแต่ผมก็ต้องบอกไว้ว่านะครับสกิลติดตัวของเจ้าแพนด้าคุงนะครับก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเขาใช้พลังฉี่ไปแล้วนะครับเขาจะยัง cooldown อยู่ สิบห้า วินาทีนะครับผมเราก็ต้องรอมัน cooldown เสร็จถึงจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับสกิลสองก่อนนะครับผมสกิลสองของแพนด้านะครับจะทำการกลิ้งไปนะครับในทิศทางที่ตัวเองกำหนดนะครับผมแล้วก็สกิลสองเขานะครับสามารถนะครับทำเป็นโล่ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ติดพลังฉีด้วยนะครับสกิลติดตัวนะครับเมื่อนะครับพลังฉีหมดแล้วนะครับแล้วก็เขาก็สามารถสร้างโล่เฉยๆได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกิลติดตัวของเจ้าแพนด้าคุงนะครับแล้วก็การโจมตีปกติของสกิลสองนะครับสามารถ stun ศัตรูได้ด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นการใช้สกิล ulti ของเจ้าแพนด้าคุงนะครับแพนด้านะครับจะทำการกระโดดนะครับแล้วก็บวกกับ stun ศัตรูด้วยนะครับผมในขอบเขตบริเวณนั้นนะครับซึ่งสร้างความเสียหายนะครับตามเลเวลนะครับผมพร้อมติดสกิลติดตัวเป็นพลังฉีได้ด้วยนะครับผม ulti ของแพนด้านะครับจะทำให้ศัตรูนะครับ stun ศูนย์จุดห้า วินะครับนอกจากนั้นนะครับการโจมตีปกติครั้งถัดไปของเขานะครับจะเป็นรูปแบบพิเศษนะครับจะทำให้สร้างความเสียหายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการใช้คอมโบนะครับของเจ้าแพนด้าคุงนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเปิดสกิลหนึ่งไปก่อนแล้วก็สกิลสองตามสกิลหนึ่งแล้วก็ ulti นะครับแล้วก็ตีธรรมดานะครับแล้วก็ตีธรรมดาอีกสองครั้งนะครับทำไมเราต้องตีธรรมดาอีกสองครั้งใช่ไหมครับนั่นก็เพราะว่าเราต้องเก็บ stack ให้ครบถึงห้านะครับมันถึงจะฟื้นฟูเลือดได้สองครั้งนะครับในพลังฉีเดียวนะครับต่อไปก็จะเป็นการใช้คอมโบนะครับร่วมกับ flicker นะครับว่าในการใช้คอมโบร่วมกับ flicker ของเรานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้ ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็ flicker ตามแล้วก็กดสกิลสอง stun แล้วก็สกิลหนึ่งตามไปอีกสองครั้งนะครับผมอย่าลืมนะครับการตีของแพนด้านะครับการใช้สกิลของแพนด้านะครับใช้ไปแล้วก็ต้องตีโจมตีปกติด้วยนะครับไม่ใช่ว่า จะตีไปแล้วนะครับ จะใช้ skill ไปแล้วเนี่ยแต่ว่าใช้ skill แบบไม่ได้ตีโจมตีปกติเลยนะครับ อันนี้มันจะทำให้ตัวของแพนด้านะครับ ตีเบาลงมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ skill นะครับ ดักฆ่านะครับ เวลาที่เรา ulti ไม่ไม่ถึงนะครับ เราจะใช้ flicker ไปด้วยนะครับผม combo เหมือนเดิมนะครับ ulti stun แล้วก็ skill สองนะครับ สร้างโล่แล้วก็ stun ด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับ skill ติดตัวของเจ้าแพนด้านะครับ มันจะไม่สามารถใช้กับ monster หรือว่า creep ได้นะครับผม มันจะใช้เฉพาะกับตัวละครได้เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ การสอนของเราก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเกมนะครับว่าในเกมนะครับมันจะเป็นยังไงครับ แต่ก่อนที่เข้าไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอย่างมากนะครับ I am Zuka Man Zuka Zuka ลูนว่าผมต้องโดนดาบแน่นอนครับท่านผู้ชม กู กูว่าแหละไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมึงเล่นโอ้อันเลนมาจับขาผมดูตายตายนะครับผมอ๋อ อ๋อฝั่งเราหยิบเป็นอเลเตอร์แล้วก็ลิงมานะครับผมเพื่อเอามาแก้ทางตัวจับนะครับผมก็โดยเฉพาะคิวเลนนั่นแหละฮะก็จะมาล้วงปุ๊บพอล้วงไม่ตายก็จะโดนอเลเตอร์จับนะครับเอ้าเดี๋ยวนะช้างก็เข้าใจนะว่าจะเอามาล้างแก๊กแต่ว่ามันล้างอเลเตอร์ไม่ได้ล้างได้แค่ skill หนึ่งเท่านั้นโอเคครับตัดภาพอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ <coughs> ดูเหมือนว่าฝั่งศัตรูนะครับออกรองเท้าซะส่วนมากนะครับแต่ผมก็อยากจะออกรองเท้าเหมือนกันนะแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะออกรองเท้า แบบไหนนะผมจะออก Sonic Boot หรือว่ารองเท้าลดสถานะ รองเท้า Sonic Boot มันก็กันไอในส่วนของอาเลนได้นะครับแต่ว่า อาเลนมันมีโจมตี true damage ด้วยไงอ่ะโจมตีทะลุเกราะได้ไง ในการโจมตีของมันอันนี้ก็ Sonic Boot รองเท้าเกราะก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็จะออกเป็นอ่ารองเท้าลดสถานะก่อนเลยกัน ให้อาเลนเคลียร์ creep ก่อนเพราะว่าเราเราสู้มันไม่ได้นะครับช่วงต้นเกมถึงแม้ skill เราจะเฟียวฟาวแต่ว่าฝั่งตรงข้ามไม่อัพ skill สองก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าอัพ skill สองไอ้เหี้ยไม่ตายสักทีวะ <laughs> เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วถ้าอาเลนอัพ skill สองนะครับมันจะทำให้ล็อกขาแล้วก็ล็อกขาได้สองครั้งเลยนะครับผม มันจะได้เปรียบมากกว่าไอ้อัพ skill หนึ่งนะครับบอกไปก่อนนะ เอ่อเอ้ยมาทำไมเนี่ยเอ้ยตีตีตีครับตีเอาเหี้ยไอ้เหี้ยแม่งตี ตีโคตรเร็วดูดิไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้โหเลือดผมลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะตีโคตรเร็วอะไรวะเนี่ยวิธีการเดินเกมของแพนด้านะครับเราจะไม่เดินอยู่ในน้ำนะครับเราจะเดินอ้อมแบบนี้นะครับเพราะว่าในการเดินในป่าในแม่น้ำหรือว่าในการเดินกลางกลางแม่น้ำนะครับมันจะเป็นอันตรายมากนะครับถ้าสมมุติว่าศัตรูมาดักฆ่าเราอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะตายได้ทุกเมื่อนะครับเราไม่รู้ว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหนนะครับเรา มันจะเป็นเสี่ยงมากนะครับถ้าเดินกลางถ้าเดินกลางแมปหรือว่าเดินกลางแม่น้ำนะครับผม พยายามเคลียร์คลิปไปเรื่อยนะครับผม เฮ้ยเชี่ย ก็ตกใจหมดโผล่มาจากไหนวะนี่แหละถ้ามันแบบ ถ้ามันมันอาจจะอยู่ในพุ่มอยู่ในป่าก็ได้นะครับผมถ้าเราเดินกลางแม่น้ำที่ผมว่าคือมันแบบ <laughs> มันเสี่ยงอันตรายมากนะครับผมพยายามเดินอ้อมหลังป้อมเอานะครับผมโอเค เราต้องไปช่วยเพื่อนแล้วครับตอนนี้เปิดเปิดเปิดเราต้องไปเปิดประเด็นแล้วตอนนี้ไม่มีคนใครตาย กระโดดทับเรียบร้อยต้องมี flicker เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งหรือเก็บไปสองครับผม อีกตัวอีกตัวอีกตัว มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นอย่านะอย่าอย่าทึบจะทำเพื่อนเราเรียบร้อย
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
<laughs> อย่างที่มันว่า <laughs> อย่ารบกวนเวลาอาหารนะ <laughs> แล้วก็นะครับเราพยายามที่จะเก็บเศษตังค์เล็กๆน้อยๆนะครับจาก monster creep ป่าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยป่าฟาร์มบ้างนะครับในเวลาที่อ่าไม่มีใครนะครับที่จะเข้ามาแย่งนะครับป่าอันนี้ก็จะมีผลดีแล้วก็ได้รับตังค์ drop จากอ่า monster ที่ป่าฆ่าได้เนี่ย โอ้เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว ถ้าโดนไอเลนกระโดดไม้เราอาจจะตายได้นะ เมื่ <coughs> อกี้เห็นไอเลนก่อนทุกโชคดีเอามีคน มีคนเดินขึ้นมาช่วยแก๊ก
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการให้ชีวิตโดยสิ้น
แก๊กก็ แก๊กแม่งจะดึง buff แดงอย่างเดียวเอ้าแก๊กโดนแล้วแก๊กโดนแล้ว เราจะไปเลนกลางครับตอนนี้เราเคลียร์เลนบนแล้วก็เราพยายามเคลียร์ creep แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเลนเพื่อนนะครับวิ่งไปโซนเลน อ่าแก๊กแก๊กก่อกวนได้แบบเยี่ยมมากเลย <laughs> รอจังหวะนะครับเอ้า ไม่มาวะแต่ว่าเลนบนเราจะโดน creep บุกมาเออโว้ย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  อย่านะอือหือกด ให้ตายสิ กดช้าไป ulti ถ้ากดเร็วไปน่าจะไอเลนน่าจะอยู่ในป้อมแล้วนะตอนนี้ ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โอ้คิวเลนโอ้คิวเลนไหลอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับวิธีการที่จะกลับเลนตัวเองหรือว่าการที่จะเดินกลับเลนตัวเองแบบปลอดภัยนะครับเราอย่าเดินกลางแม่น้ำนะครับมันไม่ปลอดภัยนะครับเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับเราจะเดินแบบนี้นะครับคือเดินอ้อมขึ้นข้างบนนะครับขึ้นไป จะปลอดภัยมากกว่านะครับ เรียบร้อยแล้วครับโอเค ออกไม่ได้นะครับผม อันนี้จะปลอดภัยมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเสียเวลาช้าก็ตามนะครับแต่มันปลอดภัยนะครับ คุณเลือกเอาระหว่างคุณจะเดินอ้อมเสียเวลาสัก สองสาม วิหรือไม่ก็เดินกลางแม่น้ำนะครับเพิ่มเวลาสัก สองสาม วิแต่คุณอาจจะตายแล้วก็เสียเวลาไปสักครึ่งนาทีอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะตัดสินใจทำแบบไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาป้อมแล้วนะครับผมไม่มีใครเหมือนกันแล้วตอนนี้เพราะว่ายืนเลนฝั่งตรงข้ามเอา พูดไปสนาคำก็มาแล้ว โอ้โหไม่ได้นะครับไม่ได้ถอยก่อน เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าเลนบนของเรานะครับมีศัตรู ค่อนข้างที่จะพลุกพล่านมากนะครับ อยู่ข้างบน แต่ตอนนี้ก็พยายามที่จะไม่เล่นเสียงไปให้อเลนเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยทำ ulti ได้นะ เออ เฮ้ย flicker เขาป้อม อืม ไม่ทัน โอ้โห โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย เอ้ย กดทันอยู่ โอ้ยอย่าอย่าพี่ฮายาเตะ อย่านะ อย่านะ อย่า ผมขอโทษ เราต้องเคลียร์ creep ชุดนี้ไม่งั้น
ลอยไปเลย
อย่ามาแทรกคนที่กำลังพูดสิเฟ้ย คือเราต้องเคลียร์ creep ชุดต่อไปอ่ะ เนี่ย creep กำลังมาแล้วเนี่ย คือถ้าไม่เคลียร์ creep ชุดนี้ไม่งั้นแตกแน่ป้อมเราอ่ะ เอ้ย เห็นแวนเฮ้ย ไปไปแวนมาแล้ว พี่แวนมา stun สวย ulti โอ้ยเฮ้ยแวน ulti ก่อน ให้ตายสิ เกือบเกือบล้านได้แล้วอ่ะ เฮ้ยแวนแวนมาในจังหวะสวยมากเลยนะ โอเค เราปิดเลนบนได้แล้วครับผม ก็น่าจะไปโซนเพื่อนได้แล้วนะครับผม ก็หมดห่วงแล้วครับเลนบน ไปช่วยพี่แวนกันนะครับ ไม่ก็ เออเอาตีตี ตีให้มันไปนะครับ จริงๆก็กลัวนะ กลัวคนมาเคลียร์เลนนะครับ มีไหมเอ่ย น่าจะ น่าจะขึ้นมานะ น่าจะขึ้นมา อืม นั่นไง เห็นเงาแวบๆ อยู่ข้างล่างใช่ปะ ไม่มี อ๋อ นั่นไง ไปเลนละ เราเอามังกรได้เลย เอ้ย ไม่ใช่ เอา dark ได้เลยนะ <coughs> ถ้า เอ่อ เห็นฟาร์มเขาอยู่ข้างล่างเนี่ย เราเอา dark ได้เลยนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครจะมาเอา dark อย่างแน่นอนนะฮะ ก็เอา dark เสร็จก็เคลียร์เลนบนสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ไปเลนกลางนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะฮะ วิธีการเล่นอะไรต่างๆ พยายาม อ่า คุมเลนหรือว่ากันเลนตัวเองให้ดีๆนะครับผม นี่เรารอจังหวะให้ฝ่ายตรงข้ามตายใจแล้วก็ โอ้โห flicker โอ้ย flicker ได้ทันเนี่ย flicker ถูกจังหวะมากเลย โอ้ยเลือดกูเหลือแค่นิดเดียวเอง skill สองโอเคสร้างเกาะไม่เกือบตาย เกือบตายเฮียแม่งทำไม เฮ้ย creep มาเร็วเกิน ไม่นะ เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย help help me bro เพื่อนกูอยู่ไหน เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย โอ้เพื่อนไล่ เพื่อนไล่ฆ่าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ดูป้อมมึงดูป้อมก่อนไอ้ ป้อมกูแตกไอ้เหี้ยเฮลทีม ไปอยู่ไหนกันหมดเหรอเนี่ย มันน่าจะกลับ มันน่าจะ warp กลับแล้วนะ เอาไม่มีเหรอ ในพุ่มนี่ล่ะ เอาไม่มี เฮ้ย warp กลับแล้วเหรอทำไมเร็วเกิน โอ้แวนเจอกับคิวเลน โอ้โหเรียบร้อย ต่างคนก็ต่างเดส จังหวะนี้อีกนิด อีกนิดแบทโอ้โห ดึงแม่นซะด้วย เรียบร้อย กระโดดทับ ทับ กระโดด อือหือ เรียบร้อย อีกนิดถึงกับ ฮะ เหวอเลย แต่ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่โซนมังกรเยอะนะเอามังกรได้เลยนะ เอาเพื่อนมากันวะปล่อยก่อนปล่อยก่อน ไม่ได้ไม่ได้คือปล่อยก่อนเลยนะเออแล้วมาหันมาเคลียร์ creep เลนแทนนะครับผม อ่าเกิดการปะทะกันอยู่แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ดูเดือดเท่าไหร่ ยังไม่ดูเดือดเลือดพล่านเท่าไหร่เราจะ อ่าไป อยู่กับเพื่อนก่อนตอนนี้เพราะว่าการเข้า fight หรือการ team fight นะครับมันสำคัญมากเลยนะโอ้ไม่โดด <laughs> นึกว่าจะโดน โหเวลาสวยมากเลยครับผม จังหวะนี้เหลือแค่ ต้องรอดักนะครับมันต้องมีสักคนแหละที่ต้องเดินผ่านมาตรงนี้เฮ้ยเห็นฟาร์มแวบๆไม่รอแล้วไม่รอแล้วใส่แล้วจะใส่แล้วผมใส่แล้วผมไม่ไหวแล้ว โอเคโอ้ยลิงลิงไปเอาอีกนิดแล้วสวย โอเคตายสองสวย ตอนนี้เราเปิด dark เอ้าเลนล่างโอ้โหเราต้องไปเลนล่างก่อนนะครับว่าจะเปิด dark โอเคเก็บไปหนึ่งในส่วนของป่าเป็นคิวเลนนะครับอเลนไม่มาอเลนไม่มาอเลนกลับแล้วอเลนกลับแล้ว โอ้ยอเลนอยู่กลางอเลนอยู่อเลนไปกลางโอ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> มีเลสเตอร์อยู่ด้วยแล้วแฟนติโอ้โหเรียบร้อย <laughs> เอ้ยโอ้โหอเลนอเลนอะไรนี่ <laughs> ไปล้วงแฟนแต่มีอเลแต่มีอเลสเตอร์อยู่ด้วยนะครับโดนจับขึงด้วย <laughs> เรียบร้อย ตอนนี้เลนกลางศัตรูไปแล้วหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาเลนล่างศัตรูไปอีกหนึ่งด้วยนะครับผมอ่ะไม่มีใครมากันจริงอะ ดีจริงๆไม่มีใครมากันเราหล่อยป้อมได้แบบฟรีๆเลยครับผม อ่ะป่าเพิ่งจะมาโอเค เราเอาป่าได้เลยนะเฮ้ยโดนไหม อ๋อไม่มี <laughs> ไม่โดนเหรอโอ้โหอุตส่าห์หวังเนี่ยอุตส่าห์มีหวัง มีความหวัง โอเคเพื่อนเรา พากันชวนเราไปตี dark แล้วนะครับตอนนี้เฮ้ยลิงลิง <laughs> เฮ้ยลิงจะตาย เราต้องไปช่วยลิง เฮ้ยมีฝั่งศัตรูเดินมาไม่นะเราต้องล้วง carry ตัวมังตัวมังเอ้ยตีอะไรวะ ฟื้ฟ้าดีจังวะเอ้ยเฮียไอ้กูตายกูตายกูตาย skill สองกูรอดแล้วทุกคนก็เชียแล้ว มึงฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ย โหไม่น่าตายเลยเราอ่ะโอ้แต่อุตส่าห์จะเก็บสกอร์ศูนย์อยู่ตรงกลางไว้แบบสวยๆให้ตายสิตายหนึ่งเลย ไม่นะ วิตอนนี้เลนกลางเราเลนกลางเราอุ้ยลิงลิงฆ่าอีดิทได้โอ้โหสวย เฮ้ย จะเอาเกินไปปะโอ้โหลิง โอ้โหเดี๋ยวนะสี่ตัว ควอด ควอดไหมควอดไหม ไอ้ควอดคิวเฉยโอ้โหเกินไปปะ ไอ้ลิงสี่ตัวลิงเก็บสี่ตัวสุดจัดผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ จบซะแล้วโอเคครับ ขึ้นมา ยี่สิบเจ็ดดาว โหท่านผู้ชมดูดิ สกอร์ลิงอ่ะ เยี่ยยาวอย่างกับทางรถไฟอินเดียเลยแน่ โอ้โห เกินไปป่ะ ผมได้แค่ triple kill นะ เฉยๆ ก็ ดูความเสียหาย <laughs> โหความเสียหายลิงโคตรเยอะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นแสนน่ะ ผมได้แค่ สี่หมื่น เอง โหแต่รับ damage ก็เยอะอยู่นะ โห การเงินคือแบบแค่ เจ็ดพัน เอง การเงินลิงคือแบบ หนึ่งหมื่น นะ โอ้โห ห่างกันเยอะมากนะครับ ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดดิ่งให้กันด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม รักทุกคนนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไปรอนะครับ ไว้เจอกันใหม่ see you again next.